Welcome to TakeKpop จ้า วันนี้จะมาพูดถึงกระแสของเพลงของ jisoo กันหน่อยทุกคน ก็เป็นผลงานของ jisoo กับ Zayn มาลิกนั่นเองนะ บอกเลยว่าตอนนี้ไปทั่วโลกจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube จะเป็นใน TikTok หรือจะเป็นใน Spotify กระแสก็ดีเช่นกันจากทุกคน หลายคนเนี่ยบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยมันยอดเยี่ยมจริงๆนะ เดี๋ยวแอดเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะทุกคน ก็ต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์พิเศษนะของ Zayn มาลิกนั่นเอง ที่ได้ตัว jisoo มาร่วม featuring จ้ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยโอ้โหมันติดหูและดูมีมิติมากๆเลยนะ แอดอยากพูดถึงเสียงร้องแล้วก็สไตล์เพลงสักหน่อยนะ เสียงของ jisoo ในเพลงนี้เนี่ยถูกพูดถึงเยอะมากๆเลย แม้ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยจะมีดราม่าตอนที่ปล่อยตัวอย่างเพลงออกมา แต่พอเพลงเต็มออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหเรื่องราวมันก็พลิกกลับเป็นอีกด้านนะทุกคน หลายๆคนบอกเลยว่า jisoo เนี่ยมีโทนเสียงที่นุ่มลึกแต่ทรงพลังจริงๆ สามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมากเลยแหละ แล้วก็เป็นแนวเหมือน dark pop บวกกับ cinematic อะไรแบบนั้นเลย ซึ่งผสมผสานแบบอารมณ์ฝรั่งตะวันตกมากๆ แต่ก็ยังมีกลิ่นความหรูหราในสไตล์ของ jisoo อยู่แบบเต็มๆ ซึ่งหลายคอมเมนต์เนี่ยบอกเลยว่า jisoo เวอร์ชันนี้เนี่ยคือ jisoo ในเวอร์ชั่นใหม่ที่โตขึ้นเซ็กซี่ขึ้นแล้วก็ดูมั่นใจสุดๆนะ บางคนถึงกับพูดเลยว่าเสียงของเธอ feeling เนี่ยเหมือนกับนักร้องสายฮอลลีวูดเลยทีเดียว อย่างกับนักร้องเมกาเลยทุกคน ซึ่งลืมไปเลยว่า jisoo คือนักร้องเกาหลีอะนะ งานนี้บอกเลยว่าตัว เอ็ม วี ก็ดีไม่แพ้กันทุกคนสมฐานะจริงๆ บอกเลยว่า เอ็ม วี นั้นโอ้โหทำถึงทำดีทุกคน ทีม production เนี่ยจัดหนักจัดเต็มนะ หลายๆคนบอกเลยว่าทุกเฟรมเนี่ยมันดีไปหมดเลย เหมือนดูแบบโฆษณางานแฟชั่นระดับโลกอะไรแบบนั้นเลยนะ ทั้งสีทั้งแสงทุกอย่างเนี่ยถ่ายทอดออกมาได้เป็นอย่างดี มีศิลปะและมีชั้นเชิงมากๆเลย แล้วก็ได้เห็นลุคของ jisoo ที่เหมือนกับนางแบบอะไรแบบนั้นเลยทุกคน ก็เกิดเป็นกระแสไวรัลขึ้นมาทั่วโลกนะ อย่างบน X หรือบน TikTok เนี่ยก็มีแฮชแท็กกันแบบชุดใหญ่นะทุกคนมีให้เห็นกันเยอะเลย แฟนคลับต่างประเทศก็พูดเลยว่า jisoo เนี่ยไม่ได้แค่ร้องเพลงนะ แต่กำลังสร้างอัตลักษณ์ทางศิลปะของตัวเองที่ไม่ซ้ำใครอยู่ ซึ่งบอกเลยว่าใน Spotify ก็เดือดเช่นกัน เพลงนี้ขึ้นชาร์ตในกว่า สี่สิบ ประเทศภายในวันแรกที่ปล่อยเลย ส่วน YouTube เนี่ยก็ทะลุล้านวิวภายในไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งถือว่าแรงมากๆสำหรับเพลง collab แบบนี้ทุกคน และแน่นอนหลายๆคนบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยมันออกมาเพื่อเป็นการเปิดจุดให้กับ jisoo ใหม่ จุดทางเดินใหม่ของ jisoo อะไรแบบนั้นเลย ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าโอ้โหแอดส่วนตัวก็ดูไปหลายรอบแล้วเหมือนกันนะ แอดค่อนข้างจะชอบมากเลยทั้งตัว เอ็ม วี แสงสีเสียงรวมไปถึงตัวเพลงนะ ตัวเพลงก็ฟังแบบสบายๆทุกคน รู้สึกว่าเพลงมันไม่ได้หนักแน่นจนเกินไป รู้สึกว่าเพลงเนี่ยมันฟังแบบสบายๆลื่นหูสามารถเปิดซ้ำได้โดยที่ไม่เบื่อเลยทุกคน ทุกคนฟังเพลงของ jisoo กับ Zayn มาลิกแล้วในโปรเจกต์ collab นี้ ฟังแล้วรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์บอกให้แอดฟังหน่อย รู้สึกชอบตัวเพลงไหมรู้สึกชอบตัว เอ็ม วี ไหมแอดอยากรู้ความเห็นของทุกคนนะว่าทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกับแอดหน่อยนะ และถ้าชอบคลิปแอดทุกคนสามารถกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้แอดได้จ้ะที่นี่คือ TakeKpop จ้ะทุกคน